จากการขายของ หนึ่งแสนนะเด็กม ห้า เอ่อไม่แน่ใจเดี๋ยววิดีโอมีไหมให้เราดูก่อนเดี๋ยวจะ เอาเดี๋ยวโจทย์นะคะโจทย์เมื่อกี้ โจทย์เมื่อกี้ เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์โจทย์กันก่อน
อืมเดี๋ยว นั่นก็ได้ฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ มันเป็นวิดีโอ เสียงไม่ได้อะ
ใคร
ไปดูเสียงให้หน่อย
ใครเป็นมั่ง ค้าส่งคือซื้อมาขายไปอยู่แค่ม ห้า
อือฮึ
นะคะอยู่แค่ม ห้าไม่ใช่ว่าเป็นเด็กมหาลัยหรือเป็นคนจบใหม่ เด็กกระเปียกเพกนี่แหละธรรมดาแต่ได้รายได้ตอนนี้คือเดือนละแสน ใช้ความกล้าใช้ความทุกอย่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ครูมีอยู่เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างท้ายชั่วโมง มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มเด็กแว้นเลยนะรู้จักเด็กแว้นใช่ไหม คือชอบขี่มอเตอร์ไซค์แบบแว้นไปทั่วเลย แต่เขาเข้าสู่โครงการการเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ปัจจุบันนี้เขาใช้การแว้นของเขาให้เป็นประโยชน์
อืม
โดยการไปส่งสินค้าที่เขาผลิตเองกับเพื่อน
อืม
อะไรต่างๆได้เงินมาเดือนนึงเยอะมากเนี่ย ประมาณห้าแสนบาทต่อเดือนไม่ใช่เดือนละแสนแล้วนะเนี่ยครูดูผิด นะคะอันนี้คือคือน้องผู้หญิงคนนี้อ่ะ เห็นไหมซื้อซื้อมาขายไปอย่าง
ออก ออกแบบผลิตภัณฑ์
ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึง
โรงเรียน
เอกลักษณ์ของโรงเรียน ทุกคนจะต้องสร้างแบรนด์ออกมาด้วยวันนี้เนี่ย ดูด้วยว่าน่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้ สองสองทีนี้พอออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย ออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูว่าอันนี้ไม่ต้อง เราจะเข้าใน Business Model Canvas นี้ยังไง Business Model Canvas ดูนะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ประกอบการและธุรกิจเห็นภาพคือเห็นภาพทุกอย่างในธุรกิจเลยหนึ่งธุรกิจ ครอบคลุมวิธีการที่เราจะสร้างในรูปของผืนผ้าใบที่ครูเอามาให้เราทำวันนี้ มีองค์ประกอบเก้าส่วนแต่เราฟังดูดีๆนะ ที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม ซี เนี่ยไม่ได้เฉพาะธุรกิจใหม่ สมมุติว่าทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งกลับมาทบทวน ว่าธุรกิจเรามันเป็นยังไงแล้วมันดีไม่ นักเรียนนักศึกษา จริงๆแล้วจะใช้เวลาค่อนข้างหลายวันอยู่เหมือนกันถ้าจะเอาแบบเชิงลึก เพราะฉะนั้นตอนนี้อากลางก็เป็นเพื่อนอยู่นิดนึงนะ หนูจะพอมีผ้าเช็ด อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ Relationship Channel เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแก่หรือยังยังอ่ะแล้วจะทำในรูปแบบไหน เป็นหลอดเป็นกลมเป็น
เป็นขวดเล็ก
เป็นขวดเล็ก
ๆในราคาถูกๆที่นักเรียนสามารถซื้อได้
ๆ โอเค ทุกคนทุกกลุ่มมี iPad ไหม ในระหว่างที่นี่ก็ให้สักหนึ่งคนออกแบบผลิตภัณฑ์ซะด้วย คุณจะทำพิมเสนใช่ไหม
เราอาจจะมีเอ่อเรื่องความ limited แล้วก็อาจจะมีจอแสดง แอล อี ดี
อ๋อเลิศคงแพงน่าดูเลยนะเนี่ย
เขาเป็นกันนี้
ก็ที่ผมคิดไว้ก็ เป็นเสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าแบบไหนเสื้อยืด
เป็นยูนิฟอร์มของโรงเรียนครับเป็น
แบบไหนต้องให้ต้องให้ผู้บริหาร
อย่างเช่นยูนิฟอร์มฤดูฤดูร้อนเป็น
แบบนึง
แบบนึงแขนสั้นขาสั้นฤดูหนาวก็เป็นแขนยาวขายาว
ขนมุ้งขนมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีแบบเป็นชุดสูทอะไรเงี้ยครับแบบวิชาการ
อ๋อ
เขาใส่กัน
ครับโดยที่ตรงเอ่อหัวปากกานะครับที่เอาไว้เปลี่ยนเราจะใส่เป็นที่ห้อยอยู่นะครับเพราะว่าเวลาเดินไปไหนแบบไม่ต้องถือกระเป๋าดินสอไปครับเอาไว้ห้อย
เราเหน็บปั๊บก็จะเป็นโลโก้เรา โอเคดีมากปรบมือปรบมือ อ่าโอเค